ฮิโนกิเอาแบบสามชาจ้า ตามคำสั่งจองสายลาผู้ขอ เมาหลับไปผู้ขอเพลง ลุก เพลงอีหยังจังซื้อฮิโนกิจังสัน เฮ้ เรียนเชิญแดนเซอร์หน้าเวทีนะคะ ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย วนว่ายตามท่อน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล เดียนตามหาพญานาคสุดแสนลำบากมหายากแท้เด เห็นแต่ปลากระเบนดังเปพวกปลาซิวทะเลตีปิงปองอยู่กับตี ถือว่าเอาบุญสาลาให้บอกพี่ว่าถ้ารู้ความจริงเดี๋ยวดักตบด้วยสวิงและเอาไปย่างปิ้งให้อยู่สิ่งกินไต นีโมก็กลัวตัวสั่นแล้วจึงว่าจารันแล้วพันบอกไป แปซิฟิกมีพญานาคสักที่ไหนต้องไปเมืองไทยถึงจะได้เจอเจอ อุ้ยเวกจังสิกันได้ดังเนาะ ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากเหตุที่ญี่ปุ่นเอเชีย วนว่ายตามท่อน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล เดียนตามหาพญานาคสุดแสนลำบากมหายากแท้เด เห็นแต่ปลากระเบนดังเปพวกปลาซิวทะเลตีปิงปองอยู่กับปีงถือว่าเอาบุญสาลาให้บอกพี่มาถ้ารู้ความจริงเดี๋ยวดักตบด้วยสวิงและเอาไปย่างปิ้งให้อยู่สิ่งกินไต นีโมก็กลัวตัวสั่นแล้วจึงว่าจารันแล้วพันบอกไป แปซิฟิกมีพญานาคสที่ไหนต้องไปเมืองไทยถึงจะได้เจอเจอ เจนุชเจนุชแด่เธอด้วยดอกแคร เดี๋ยวเดี๋ยว หาจะเข้าซะก่อน เจนุชซี่เออ หนึ่งร้อยบาทเหรอยุ่ใส่ล่ะ เดี๋ยวจัดให้นะจ้า เพลงอีหยังมาตามหาพญานาคอยู่แปซิฟิก ไหวผู้สู่ฟังเด้ อาเดี๋ยวจัดเป็นผลงานเพลงให้น้องออดีสกอนน้อยแม่ห่างหน่อย เรียนเชิญหน้าเวทีนะคะ ปลื้มจังเลยที่เราเอ่ยมีคนสนใจแต่ไม่ไหวก็วังก็วนปวดใจจริงเนาะเฮาเป็นแม่หังน้อยบ่สดไอ้ซอยคืออ้อยกำกอเลยโอกหักสิเนาะบอกกล้าไว้ใจอ้อยในตัวเองแม่หังจังเฮาจึงได้แต่ปองสงสารตัวเองที่มาเจ้าแจ้เจ้าแจอย่าแต่บ่จริงบ่จริงอย่าแต่ว่าน้องบ่เฮงอย่าถูกคมเหงเพราะเป็นแม่หังอย่าที่บ่จริงบ่จังบ่แน่นบ่ปังคือคำรำพันแม่หังจังหอยจึงได้แต่งอยไร้วานโอ้นาที่ไอมาจาตานแม่นมันกี่เปอร์เซ็นต์น้องแม่หังนั้นบ่ได้เป็นห้องนิ้วเป็นอายว่าซิวกะตาลอยที่ไอมาจ้าจอยเลยทำอ้อยติงต่างยานไอตรงแม่หังให้ตกข้างว่างาคำรักคำเอ่ยประวัตินางเคยเคยพอเคยผ่านขัดจริงใจต้องการเพียงไกลลีลอบอกสิหนออย่าอมพนำอย่าทำทรงนั้นเปิดเผยมาเลยเนื้อชนิดแย่เสือเมากันหัดผ่านประสบการณ์น้องก็สิสอนทุกตอนตำราสิบอกขั้นตอนวิธีก็นอนดอกว่าอยากลองอยากลุ้นอย่ารอบอกขอมาเป็นผู้ซะโอ้โหกับน้องนี่ลาพอมาตัวน้องนี่ตัวคนเดียวให้บตีบ่ห้างบ่เหี่ยวมาเล่นบักเลี้ยวกะตากันมาแม่พอคุณมาเล่นบักสูทิ้งกันโอ้นาอันแต่ห่างว่านั้นพันโลมาโดนเด้อโอนี่เป็นสดมาหลายปีความเปรี้ยวเรือดียังมีบ้างนักเดินทางมาพอแฟนหมอลำหูรูปหล่อพันได้ออกจากตั้งเป็นดับเบิลทางกระบอกแค่ได้สั่นแล้วให้มาเอาแนวกลับไปหาเถิดนะ เฮ้ มา อยากลองอยากลุ้นอย่ารอเปล่าขอมาเป็นคู่ซะเอาฮอกับน้องนี่เล่าพอว่าตัวน้องนี่ตัวคนเดียวไอ้บ่ตีบ่ห้างบ่เหี่ยวมาเล่นบักเลี้ยวกะตากันมาแม่พอคุณมาเล่นบักศูนย์ทิ้งกันโอ้นาอันแม่ห่างว่านั้นพันโลมาโดนเด้อพอดีเป็นละสดมาหลายปีความเปรี้ยวเรือดียังมีบ้างนั่งเดินทางมาพอโอ้โหลูกรอคันได้ออจากตั้งเป็นดับเบิลทางกะบอกแค่ได้สั่นแล้วให้มาเอาแนวกลับไปหาเถิดนะ หมดรอบสี่สิบบาทผ่านลงไปน้องออดี้แม่ห่างหน่อยแม่ห่างมหาเสน่ห์เนาะแด่เธอด้วยดอกแค ดอกแค ให้คนบอกแค่ เจนุชหรือเจนุ่น เออสุรี <laughs> เจนุสุรี ดอกแค่ ให้คนบอกแค่ ได้รับดอกแค่ ให้แค่ กันบ้าง มา เฮ้เฮ้ คนใจดำแม้คำว่าแค่บ่เป็นจึงได้ใจโอ้โหทำเป็นเหมือนบ่มีการอายในวันนี้บ่คืออายในวันนั้นอาการของคนแค่กันบ่เหลือค้างในแววตา แต่ก่อนนั้นนะวันพายังโทรอวยพรเห็นหน้าอายก่อนเห็นใครเมื่อมีปัญหาแต่ในวันนี้นอนตรงบ้านยังบ่แวะมาน้องอยู่ตรงหน้าอายยังโทรหาใครบ่แม่นละวันวาเลนไทน์เป็นวันน้อยใจแห่งปีไอเดินห่างกันทุกทีเหมือนมีคนแทนที่ใจอยากทวงคืนฮักดีๆที่เคยมีให้จึงเก็บดอกไม้แทนหัวใจส่งมามอบแด่เธอแด่เธอด้วยดอกแค่มอบแด่เธอแด่เธอด้วยดอกแค่คนที่ใจบ่แน่สิแปลออกแน่บ่นะ ภาษาใจที่สนในดอกแค่ส่งมา จากสาวนาคนที่อายลืมแค่จากสาวนาคนที่อายลืมแค่ ดอกแค่ ที่อายบอกแค่อ้าว ดอกแค่ ที่อายบอกแค่ คนใจดำแต่คำว่าแค่บ่ได้ความน้อยใจจึงอยู่กับคนหักแท้อ่านออกบ่นออกคำว่าซ่อนในดอกแค่หากใจอ้ายบ่พันแปรขอให้แค่กันบ้างหากใจอ้ายบ่พันแปรขอให้แค่กันบ้าง คนที่ยังไม่เมาส่งเสียงหน่อยได้ไหมคะโอ้โห เครื่องดื่มปลอมเด้อนี่เด้อไปกินลอยเอ็ดลองเบิง <laughs> เฮ้ มอบแด่เธอแด่เธอได้ดอกแค่มอบแด่เธอแด่เธอด้วยดอกแค่คนที่ใจบ่แน่สิแปลออกแน่บ่น่าภาษาใจที่สนในดอกแค่ส่งมาจากสาวนาคนที่อายลืมแค่จากสาวนาคนที่อายลืมแค่ ดอกแค่ ที่อายบอกแค่ ดอกแค่ ที่อายบอกแค่ค่ะแม่ คนใจดำแต่คำว่าแค่บ่ได้ความน้อยใจ จึงอยู่กับคนหักแท้อ่านออกบ่นออกคำว่าซ่อนในดอกแค่หากใจอ้ายบ่พันแปรขอให้แค่กันบ้างหากใจอ้ายบ่พันแปรขอให้แค่กันแน่เด้อเออเออเออ สายตาอ่านกินสามชามันเป็นยังไง มันก็สิว่าสามชาแต่ไหนบอกเฮ้อ แต่ว่าคอยคอยลองเวอร์ชันกวางจิรพันธ์คุณพี่สิเลนเวอร์ชันใดกะเล่นเลยค่ะ โอเค ตกลงกันตามนี้พิเศษคุณแม่คนสวยนะคะขอบคุณสี่สิบบาทด้วยนะคะ อ้าว ออตี แบบแบบ อ่ะเอาเอาสายตาอ่านกินก่อนเอาสายตาอ่านกินแหละกะพื้นเมืองอีสานอวยลงเนาะสำหรับสับเปลี่ยนกับพี่ตอมเนาะค่ะพี่แต้มสะดอก อ่ะ อันใดก็ แค่มองตาก็รู้ว่าคุณคิดอะไร อ่านกินฉันใช่ไหมใช่ไหมในใจคุณคิดจ้องมองมาสายตาคอยสังเกตรู้นะว่าคุณคิดคิดอะไรกับฉันเห็นผู้หญิงเป็นไม่ได้ชายเจ้าชู้ มองมองดูไม่เคยเห็นเรื่องไอ้แฟชั่นเปิดนิดนิดหน่อยจ้องตาเป็นมันมองมองกันตั้งแต่บันท้ายถึงสวงอก เย้ ขอบคุณค่ะ แอบวาดภาพแอบฝันอยู่ในในหรือพี่ชายคิดแต่เรื่องลามกเห็นผู้หญิงอาจกินจนฟองไม่ตกอยากโกหกตัวเองเลยสายตาบอกมองจริงจนผู้หญิงเขาต้องเอียงอายคือน้ำลายเลยนะพี่ชายเมื่อมองมาแอบข่มขืนกันด้วยสายตาหรือนะหรือนะว่าสายตาอ่านกินคือยั่วแท้ มาดาบอยเลยอยู่ใส่ส่งเสียงนะแล้ว มองมองจริงจนผู้หญิงเขาต้องเอียงอายคือน้ำลายเลยแล้วพี่ชายเมื่อมองมา แอบข่มขืนกันด้วยสายตารู้นะรู้นะว่าสายตาอ่านกิน แอบวาดภาพแอบฝันอยู่ในในหรือพี่ชายคิดแต่เรื่องลามกเห็นผู้หญิงอาจกินจนปองไม่ตกอย่าโกหกตัวเองเลยสายตามองมองจริงจนผู้หญิงเขาต้องเอียงอายคือน้ำลายเลยแล้วพี่ชายเมื่อมองมาแอบข่มขืนกันด้วยสายตารู้นะรู้นะว่าสายตาอ่านกินรู้นะรู้นะว่าสายตาอ่านกิน สู้ๆนะคะ จ้าจ้าจ้าเอ้า ผู้ใดขอเพลงเรียนเชิญหน้าเวทีด้วยค่ะ ปอดน้ำเขาแน่เธอ เออ พิเศษแม่โจโจ้หนึ่งร้อยบาทนะคะ ลงหางามงอนถึงหูมาก่อนว่าน้องมีผัวได้ฟังคำเว้าแล้วน้องอยากหัวไอายว่าถอนตัวคือสิบ่ทัน ไอายหูบ่นะว่าน้องกะลงทักไอายคือกันหัวใจสะเทือนแขนขา จนสั่นเมื่อไอายนั้นส่งสายตามา อยากเข้าไปหาย่านคนเขาสาว่าน้องมันสัวคนเขาสิว่าว่านอกใจผัวบอกกล้าเฮ็ดสัวคือคิดเอาไว้ ย้อนว่าสองเฮานั้นก็ต่างมีคนอยู่ข้างกายกฎหมายบางออกบ่มีข้อใดเป็นสู้ทางใจบ่ผิดดอกนา หลงหักผัวเขา ขันเมาก็ยานผัวเฮาได้ยินจำต้องเกินกินก่อนความเหงาบัดยามคือทอดคือสิดีใจ ยามผิดกับผัวหากอายมาบอกได้แต่คิดซื่อๆนั่นดอกบอกกล้าเสียงยานปีนต้นงิ้ว ถ้าหากวันใดเมียอายเปลี่ยนไปขอห่างเลิกลาน้องก็ป้าผัวเป็นโสดขึ้นมาสิขันอาสาบ่แงงลูกเต้า ซอยกันเฮ็ดสาอายเป็นพ่อห่างน้องกะสิเอาโอเคค่ะเรื่องอดีตสิบ่เอ่ยเบายินดีฮับเอาอายมาเป็นผัว นะคะขอบคุณพี่สาวนะคะ แม่โจ้มาแม่แม่โจ้โจ๊กแม่ คือว่าสิให้ร้อยหนึ่ง โจกเลย <laughs> หลงหักผัวเขา ขันเมาก็ยานผัวเขาได้ยินจำต้องเกินกินก่อนความเหงา บัดยามคือทอดคือสิดีใจขอบคุณค่ะยามผิดกับผัวหากอายมาบอกได้แต่คิดซื่อๆนั่นดอกบอก กาเสียงยานปีนต้นพาว หากวันใดเมียไอเปลี่ยนไปพอห่างเลิกละน้องก็ป้าผัวเป็นโสดขึ้นมาสิขันอาสาบ่แงงลูกเต้า ซอยกันเหตุสาง อายเป็นพ่อร่างน้องกะสิเอา เรื่องอดีตสิบ่เอ่ยเบายินดีฮับเอาอายมาเป็นผัว ขอบพระคุณแม่โจโจ้คนสวยหนึ่งร้อยบาทค่ะ ใส่น้องเจนุชสี่เนาะ กอดหมอนข้างแด่เธอด้วยดอกแค ขอเสียงคนมายานผัวบ้านดงบางนะจ้า มีบอมีบอคือเป็นเย้ารถแห่ละเตี๋ย กอดหมอนข้างคิดต่างมานอนกอดอายสุขใจหลายได้นอนกอดอายทั้งคืนบัดเห็นหน้าอายมายิ้มให้ระเลือนบ่อยากเดินคือจังมีความสุขหลายคิดพ่อหน้าอายจะยามน้องนี่นอนกอดแต่หมอนต้นแขนกอดแทนตัวอายคิดอ่อนตอนยามนอนอยากเอาขากายใจเอ้ยใจอยากกอดอายคือจังกอดหมอนอยากกอดอายคือจังมุ่งย่างเดียวเลย สาวโสดเตรียมพร้อมค่ะ มา บาดไดน้อไอสิขอแล้วไอสิแตงท่าแรงๆนอนตะแคงเตะแต่หำหอนขันมากอายมือได้แม่สิแฮวอนบอนเสียงสลอนโอ้ฮิโหว่าโอเคนออายเอ้ยอายอยู่ใส่อย่าให้ทาโดน พอสิ้นปอจะเข้าก่อนเอาละนอขันมากอายสมใจที่น้องนี่รอทุกคืนนอน้องนี่นอกกระดอนกอดแต่หมอนน้องนี่นอกกระดอนกอดแต่หมอน คนโสดหน้าเวทีส่งเสียงหน่อยได้ไหมคะ อ่า มามา อุ้ยอันสั้นสาวเสือแดงให้นี่ บานไหนน้อไอสิขอแล้วไอสิแตงผ้าแรงๆนอนตะแคงเตะแต่หำพอนขันมากอายมือได้แม่สิแฮมอนมอนเสียงสลอนโอ้ฮิโหว่าโอเคนอไอเอ้ยไออยู่ใส่อย่าให้ทาดุนอ่ะพอสิ้นปอนจะเข้าก่อนเอาแล้วนอ อยากกอดอายสมใจที่น้องนี่รอทุกคืนนอน้องนี่น้องกระดอนกอดแต่หมอนน้องนี่น้องกระดอนกอดแต่หมอนน้องนี่น้องกระดอนกอดแต่หมอน เชิบเชิบ